บ้านหลังนี้สรุปขายขาดทุน สามแสน แถมเป็นหลังริมในส่วนตัวสุดๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่าน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับโบที่เวนิวพระรามเก้านะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นบนถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ ถ้าเกิดว่า location ได้นะคะ อยากให้ลองนัดเข้ามาดูบ้านจริงค่ะ เพราะว่าของจริงเนี่ยสวยตรงปกสุดๆค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านหลังริมนะคะ เนื้อที่ดิน ห้าสิบจุดสาม ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร มีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอนและ สาม ห้องน้ำนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีห้องกิจกรรมครอบครัว มีส่วนของห้องรับประทานอาหารห้องครัวนะคะ ส่วนแอร์นะคะ จะเป็นฝังฝ้าในห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนห้องนอนเนี่ยจะเป็นแอร์ผนังค่ะ หลังนี้หน้าบ้านจะหันทิศใต้นะคะ อายุบ้านประมาณ สอง ปีค่ะ เวนิวพระรามเก้านะคะ จะอยู่ติดถนนใหญ่ก็คือถนนกาญจนาภิเษกตะวันออกค่ะ อยู่ในทำเลที่เดินทางเข้าเมืองง่ายมากๆค่ะ แถมยังใกล้กับถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ สำหรับโครงการนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของ SC ASSET นะคะ มาพร้อมกับส่วนกลางทั้งคลับเฮาส์และสระว่ายน้ำ แถมด้วยระบบรักษาความปลอดภัย ที่ทำให้คุณลูกค้านะคะ อุ่นใจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หลังนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเสนอราคามาค่ะ เพราะว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยลดราคาให้เรียบร้อยแล้วจากหน้าสัญญาที่ซื้อมา หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ เวนิวพระรามเก้า ติดถนนใหญ่ถนนกาญจนาภิเษกตะวันออก สามารถติดต่อสอบถามนัดชมบ้านกับทางโบได้เลยนะคะ โบยินดีให้บริการพาชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ